มันขึ้นไปสูงซื่อ
รออีกสามปีเดี๋ยวมันก็หลาย
ๆอืม ไอ้ใบระบาดไป
เออลำนี้ค้ำเดี๋ยวจะโดนลอยแพแล้วนะ
ทำโดนจับแน่นะ
โอ้ยตายไปสี่คนแล้ว
ทำแล้วส่งเรือไอ้พวกนี้ไปให้แพพวกนี้ไปให้
บอกค้ำไม่รุนแรง แต่
นี่ไงกองโบเลยเนี่ย
กองขยะอยู่เป็นไง
เนี่ย
มี
ไอ้นี่กองน้อยนี่กองเบอเลย เนี่ย
หลายปีแล้ว
กองอยู่นี่หลายปีแล้ว โอ้ยเดินไปไม่ได้เลยนี่ลื่นแน่ ไม่ได้
ปุ๋ยปุ๋ยเนี่ยกองปุ๋ยอย่างใหญ่เลย
ลื่น
ได้ได้ไปได้เดี๋ยวเอาที่บางให้
โอ้ยเปียกเปียก
เปียกเปียกไม่ได้นะ
ช้างตัวนี้พ่นอยู่ตัวเดียว
โอ้ ใครเอาฝานไปล่ะ หมดแล้วฝานไปเลย
นั่นน่ะปัวกินแล้วนั่นน่ะ
เอาฝาไปเลยเว้ย
ก็สงสัยว่ามันมีอะไร ปล่อยอะไรนะปล่อยกินนี่เหรอ ปล่อยยักษ์ออกมา
มดมันก็ผุแล้วหมด
หมดแล้วกลายเป็นตัวแล้ว
ดักแด้แล้วดักแด้แล้วอ่ะ
ไอ้ขามันหักหมดเลย ขาบุญขาหลุดหมด
ขามันกินอย่างกินบ่บ่จังเลย
เฮ้ยเงียวอยู่ได้เว้ยหมอนี่
เยี่ยวบสุดเด็กยะช้าง
โอ้ยเฮ้ย ตายตาย โอ้ย
เยี่ยวบสุด
ตายตัวนึง
ช้างเยี่ยวบสุด เยี่ยวตลอดเวลา
อะไรเหรอ ออกไปนี่ก็ได้แล้วออกไปได้ทำไมอ่ะ
ไม่มีที่ไปแล้ว
เฮ้ย มีเยอะแยะมีที่ไปอ่ะ ไม่มีที่
ออกจากด่านนะออกด่านไม่ได้เมืองแล้ว
ไม่ได้แล้วตอนนี้
โอ้ย
ไปได้ที่เขายังไปสวนบอกระหว่าง ระหว่าง
ใบไม้เยอะแยะ
ขี้กากเลยต้นนี้
ถือว่าไปได้อยู่
ขี้กากไม่ใครรู้ขี้กากนี่ต้นนี้
เออ
ไปถามไปถามที่ด่านบ้านมีปัญหาไหม
พรุ่งนี้ค่อยให้พระท่านช่วยประกาศ
ตอนตอนเช้ารู้สึกว่าจะเป็นที่คุมอ่ะ บ้างอะไรบ้าง
อ๋อเขาไม่ใช่ ในการดุคน
ใหญ่
หมดแรงแล้ว
หมดแรง
หมดแรงก็เปียกแล้วอ่ะ
นิ้วหมด
จำรัดจำรัดโดยนิรันดร์
ไหนที่อาบน้ำที่อาบน้ำจะไปอาบน้ำแล้ว
ดูที่ดู
ในช่วงเวลาบ่ายสองโมงขอกราบนิมนต์ท่านสมณะท่านสิกขมาศ และขอเรียนเชิญคณะครู
จะไปอาบน้ำแล้วเนี่ย
ห้องประชุมชั้นสองตึกศูนย์ศูนย์นะคะ
แต่จะไม่เสร็จเลยเครื่องทำน้ำอุ่น
ติดอะไร
นิมนต์ท่านสมณะท่านสิกขมาศ
ฮะ
เครื่องทำน้ำอุ่นครับ
โอ้ มีน้ำอุ่นให้ด้วยเลย
ขณะนี้เหลือเวลาประมาณ
มีหัวโตเจ้าประจำ
บอยไม่ประจำ
อันนี้มาเยี่ยมเลย
ผมมานั่งกินของเป็นประจำ
สองคน
มานวดมานวด
สองวัน ก็เลยเป็นนางฟ้าที่หน้ายักษ์สักหน่อยนึง ให้รอนิดนึงเสียเวลาหน่อยนึง
ไม่รู้เรื่อง
บอกว่าถ้าเจออภิสิทธิ์ชนพูดไม่ได้ก็บอกเขต
จับยิงเลย ยิงทิ้งเลย
จริงจริง โหดจังเลย
ยิงอุณหภูมินะฮะ
โหดร้ายแรงเลยโอ้
โอ้นี่กินต้องสามขวดนี่นี่ สามขวดเลยนี่
มีแรงเพราะน้ำสามขวดนี่แหละครับ
ไปเดินดูต้นของ จานข้าดินนี่กะ
ดึกๆหิวข้าวผมก็ลงไปตัดเขาครับ
ตัดไม่กินเลย
ตัดมากินเขาครับ
เออ
ผมก็ลงไปตัดเลยนะครับ
ไม่ต้องรอดึก
มันหิวดึก หัวสิงไทย
โอ้
สิงเราไง
ใคร โอ้ยมันเยอะแยะไปหมด แล้วก็ปลูกไม่หยุดอีกไปกันใหญ่เยอะไปหมด
เดี๋ยวเราจะใช้ก็ไป
ซื้อตลาด
เดี๋ยวนะจะเดินสีนี้
เวลา
โอ้นี่ต้นนี้น้อยๆเนี่ย
โอ้ ย โอ้ยเว้ย โอ้ มันล้มไม่ใช่มันน้อยมันล้ม
ฮอลแลนด์
โน่นต้นบักไงนี่ไง
ดีนะเนี่ยฮอลแลนด์ฮอลแลนด์
ล้ม
เทคนิคใช่ไหม
เทคนิคแค่เก็บง่ายๆไง
มะเขีย
นู่นก็นู่นก็ใช่ครับเมื่อกลับล้มหมด
มาแล้วมาแล้วเจ้าของสวนมาแล้ว
มะเขียเนี่ยมะเขีย
นี่นี่
อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนเด้
นี่กระเตี้ยนี่เนี่ยนะ
อันนี้ก็ล้มนี่ไงโอ้โหแตกกิ่งไม่รู้กี่กิ่งเนี่ย
เจตนา
ตอนไหน ตอนฝนตกอ่ะท่าน
เหรอนึกว่าเจตนาทำให้มัน
ว่าน้ำจะท่วมไป
เอ้ามันงามดีนะเนี่ย
อ้วนเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้เก็บง่ายเลย
ไม่ยอมตาย
ก้มก้มเก็บ บักมุง
ไม่ยอมตายไม่ยอมตาย
โอ้ยงามด้วยครับเนี่ยลูกใหญ่
งามแล้วกระดกครับ
เออ
แรกเอาไม้ยันเอาไว้
โอ้ต้นมันยังใหญ่เลยอ่ะ
อย่างนี้ก็จะอยู่นานเลยครับ
โอ้ยใบเบลึงเบลางเลย
เนี่ย
มันชอบนอนมั้งเนี่ย
โอ้ยมัน ง่วงนอนแล้ว
ปีนี้เอาเกษตรกรมาอยู่นี่ครับ
แต่
มีเกษตรอำเภอมาไง
แต่ละกิ่งก็หลาย
เกษตรสมพงษ์เลยได้กิน
อ่าลูกสมบูรณ์ด้วยนะ หลายกิ่ง
มันงามดีเลย บอกคลี่ใช่ไหมเนี่ย
บรอกโคลีครับ
โอ้ยเขาตัดไปกินแล้ว
กินแล้ว
ตัดไปกินแล้วหรือทำไมใบ
ชุบมา
นี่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 
ครับ มื้อเช้าก็ปลูกไปแล้วสามสิบถาดครับ
เออ
มื้อเช้าก็ปลูกครับ
นั่นเหลือแต่ใบนี่เฮ็ดจังไดสิเนี่ย
อันนี้กินลูกครับกินลูกอีกครับกินลูกครับกินลูกครับ
เนี่ย
ก็แตกอีกครับกินดอก
กินดอกอีกตลอดไปเรื่อยครับ
นี่นี่แล้วไงแล้ว
นี่คะแนนเขาแตกออกอีกกันนี่
โอ้
แตกออกอีกตั้งแยกกันนี่
เหรอโอ้
หนึ่งคะแนนสองคะแนนสามคะแนนสี่คะแนนห้าครับ หกครับ
แต่บ้านเราไม่ค่อยมากิน
เจ็ดคะแนนครับ ก็แตกออก
ทั้งกระหล่ำปีก็กินได้อีก
อันนี้พอเราพอเราพอเราเด่นนี่เขาก็จะแตกอีก
อืม
อันนี้กินได้หลายเที่ยว
แล้วใบพวกนี้ล่ะ
นี่เด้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 
ใบกระดอง
นี่เด้แตกแตกอะไรนี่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 แตกหลายดอกเลยเนี่ยต้นเนี้ยเลยกลายเป็นหลายดอกเลยเนี่ยเนี่ยดอกน้อยดอกเล็ก
จับฉ่ายได้ไหมล่ะเนี่ย
ได้ครับดองได้ ท่านพอเพียงว่าจะดองพาดองเลยไป
อันนี้หัวใหญ่ครับนี่บรอกโคลีกำลังกินพอดี ถ้าปล่อยไว้นานมันจะมันจะไม่อร่อย ถ้าปล่อยไว้นานเดี๋ยวมันจะจะเหลืองจะเหลืองมันไม่อร่อยมันเขียวๆนี่ก็กำลังพอดี พอตัดปุ๊บมันก็แตกขึ้นมาครับนี่แตกขึ้นมาหลายดอก
เจ้าผมเอากอเดียวก็พอกินแล้วครับกอเดียวก็พอกินแล้ว
มันก้อนใหญ่พะโล้เว้ย
มดแดงนะมดแดงไฟ
มดแดงไฟนะมดแดงไฟ
พ่อครัวก็มีรุ่นนี้ครับสองคนรุ่นนี้สายกันครับสองคน
<laughs>
แต่นี่มันไม่มีเราอ่อนแอแล้วเขาว่าขาขาอ่อนแล้วครับ ลูกลูกพ่อครูขาอ่อนแล้ว
นี่กระหล่ำปลี กระหล่ำปลีเอ๊ะมันน่าจะใหญ่กว่านี้นะ
ใหญ่กว่านี้ครับเอาไปแล้วครับ
อันนี้เขาเขาอยู่ปลายหน่อย
โน่นมีครับโน่นมีครับตลอดเลยครับ
ไม่ถึงครับ
นี่
อาจารย์ข้าดิน
ครับผม
ลงเอาวิธีปลูกเรากินตลอดปีเลย
เขาเขาจะโตอีกครับ
ไปทางโน้นก็มีมีไปเรื่อยไปเรื่อยครับ
นี่ยังไม่ใหญ่ครับไม่เหมือนบนโต๊ะ
เอาพี่น้องมาเก็บว่าตั้งแต่เช้าจนจะค่ำนะครับเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเรื่อย มาแล้วก็ฝาก
มาตั้งแต่
ฝากฝากหมอฝาก
โอ้ยดีก็ฝากใครไปเรื่อยเออตัดไปก็ไม่ใช่ว่ากินหรอกเพราะว่ากินกินแล้วตัดไปฝากกัน ฝากคนนั้นฝากคนนี้
ได้ทั่วถึง
ดีทั่วถึง เดี๋ยวส่งฝากไปถึงวังในในวังเลย
นายก
<laughs> ฝากไปถึงทำเนียบ
ต้องใช้ได้อีก
อ้าวมาจากบ้านราฝากคนในทำเนียบใครสนใจของไร้สารพิษ ไร้สารพิษ งามๆอย่างเงี้ยไร้สารพิษ
ส่งไปส่งต่อไปให้ไบเดนได้ไหมครับ
โอ้โหส่งต่อไปให้ไบเดนไม่ให้ แล้วเสียงมันกลับไปด้วยว่ายกเว้นห้ามนายทำมาแตะ กำกับไปด้วยว่าห้ามนายทำไปแตะ นายทำโดนัลด์ทรัมป์ โดนัลด์ทรัมป์ เออเนี่ย ใครใครก็จะไปชม ไปชมไอ้ ร้านรวงอะไรนี่เรามาชมไอ้นี่เนี่ยซุปเปอร์มาร์เก็ตเราเนี่ยโอ้โห
นี่ที่เหลือนี่หัวน้อยๆนะ
ไม่น้อยหรอกแหมขนาดนี้น้อยที่ไหน นี่พาสีกระเบอะขนาดนี้เลย พาสี
นี่นี่ทั้งแถวเลยนี่ใหญ่
ยังไม่ได้ตัด แรงนี้ยังไม่ได้ตัด
นักเรียนมสองมสามมาปลูกให้
โอ้ยนี่ฝีมือเด็กมสองมสามอะเนี่ย
มีมสองมสามได้ขนาดนี้โอ้โหแล้วมหกจะขนาดไหน
เออเนี่ยขนาดฝีมือมสองมสามนะ
อันนี้ของเด็กเด็กนักเรียนปลูกครับเด็กนักเรียนปลูก มันจะมีมันจะมีบล็อกโคลี พอกินกระหล่ำหมดครับบล็อกโคลีก็จะขึ้น
หัวใหญ่นะถ้าผู้ใหญ่ติ๊กมาปลูกนี่หัวเท่า
ถ้าผู้ใหญ่ติ๊กมาปลูกตายหมด
ครับไอ้ไอ้ กะหล่ำปลีเขาเขาจะแตกอย่างนี้ครับ
เราเก็บ
ให้พ่อลูกมาตัดไปปลูกให้เรากิน
จะแตกแหนงอีกเหรอ
ครับแตกครับแตกที่ครับแตก
แตกออกมาหนึ่งสอง
โอ้โห
สี่ห้า
โอ้ ไม่แย่งอาหารกันใจเลยห้าแหนง
นี่ครับมีนี่ครับพวกกันพวกก่อนๆนี้นะครับ
เอ้ยที่จริงฝักไอ้ไอ้ห่อเล็กๆนี่ก็เป็นตะกินห่อเล็กๆนี้ก็ เออไม่ต้องไปเอาห่อใหญ่เงี้ยห่ออย่างงี้เงี้ยออกมาห้าแหนงได้หาห่อเงี้ยโอ้โห
หยาบหยาบ
ไม่หยาบ
อันนี้พันอีกพันหนึ่งครับพันสีม่วงเนี่ย
ทำไมจะหยาบอ่ะ มันยิ่งน้อยมันยิ่งละเอียดสิ
กะหล่ำปีสีม่วง แพงนะเนี่ย
นี่นี่นี่ไงนี่ไง
ใส่สลัดแล้วแพง
โอ้โห
เอาไปใส่สลัดกันว่า
ค่ะที่ใส่สลัดอะแพงก็ใส่กันนิดเดียว
เขาเรียกว่ามีญาติธรรมมีลูกเต้า
ได้จานละใบเหรอ
สองละแปดร้อยบาทถ้ามาได้แปดร้อยบาท
เอาดังทับทิมมาใส่
ไม่เห็นมันห่อเลยเหรอ
ยังครับยังครับ ยังเล็กเพิ่งปลูก
อันนี้ปลูกในหลังครับ
ปลูกหลังครับปลูกหลายรุ่นครับ
เราเบานั้นเปิดตรงไหนทำไมทำไมช้า
แล้วไม่มีกระหล่ำปลีสีฟ้าบ้างเหรอ นี่ห่อโอ้โหนี่ลูกเบอเลย
แถวนี้แน่นเลยนะคะ
นี่ลูกเบิกใหญ่
โอ้จะได้ปลูกก็ ค่อยเป็นแก่น จากหากญาติสองที่นี่ปลูกได้ครับ โดยเฉพาะท่านสมณะ
นี่ก็หัวใหญ่
นะครับพาลูกศิษย์ลูกหา ปุ๋ย โดยเฉพาะท่านมือมันคนเองอ่ะท่านคนโอ้ยยอมเลย อาศัยท่านมือมันเหรอครับอาจารย์คดีไง
ปลูกแปลงนี้ปลูกวันแรกเลยครับวันที่หนึ่งพฤศจิกาครับ
ใหญ่กับ
เดือนพฤศจิกา
ธันวา
เดือนพฤศจิกา
เริ่มมกราก็ได้
สามเดือน
หกสิบเจ็ดวันครับ
พฤศจิกาเริ่มเริ่ม
ตัวใหญ่
สามเดือนเจ็ดเดือน
โอ้หัวหนึ่งหัวหนึ่งก็ใช้เวลาไม่น้อยนะสองเดือนสามเดือน หัวหนึ่งหัวหนึ่งกว่าจะได้กินสองเดือนสามเดือนกินประเดี๋ยวเดียว หัวหนึ่งบางทีไม่ถึง คาบเดียวหมดเลย อ่ะหัวแล้วก็ผู้หลายหลายคน เออหลายหลายคนต้มมา แกงหม้อเฮ้ยแกงพวกเราหม้อหกสิบป่ะโอ้ มันเล็กที่ไหนหม้อหัวเดียวไม่พอ อ่า
แล้วมันต้องเปิดมันต้องเปิด พอมาใส่กันไหมล่ะ เปิด มาพวกเขาใส่นี่
หม้อหกสิบเวลาเราแกงกันนะที่นี่โอ้ หอม โอ้ยเราจะเม็ดแล้วอ่ะ
ครับพ่อครู
นะ
อันนี้ดินดินฝรั่ง พอดินทำค่าดินบรรดาดิน
โอ้
ดาว
โอ้
ดาว
นี่ดาวดาว
ดาวดิน
เดี๋ยวไปเอาดาวดินมาอยู่ด้วย
โอ้โหเนี่ยดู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 น่ะดูที่น่ะ เผลอแป๊บเดียวโอ้โหมันเป็นเมตรแล้วอ่ะ โอ้โหยาวเป็นเมตรเลยเว้ย
นั่นออกทางนู้นไหมคะจะจะได้เห็นมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
โอ้โหยาวเป็นเมตรเลยเว้ย
แหมสวนดาวกับสวนดินเนาะ อยู่เคียงคู่กันเลยนี่
เดี๋ยวมีสวนจันทร์สันเรามีสวนจันทร์สวนโอชาด้วย อีกสองสวน สวนจันทร์สวนโอชา อ่าสวนโอชาปลูกปลูกปลูกเขาอีตูเลย
อีตู
ตู สวนโอชา โอ้ยาวหมดแล้วยาวหมดแล้ว หอม เมื่อ ตอนแรกมันเห็นเล็กๆเล็กๆเราบอกโอ้ทำไมมันจุกจิ้มโอ้โหวันนี้มาถึงวันนี้มัน
เป็นเม็ดอย่างนี้มัน ดินปลูกหรือปุ๋ย เป็นเม็ดกลมๆเงี้ยนะ
โอ้ยผักซีเขียว ผักซีเขียวเนี่ย สีเขียว สีเขียวสีเขียว
อ๋อนี่เหรอ
สีเขียว
แล้วผักชีไอ้ใบเลื่อยนี่เขาเรียกอะไร
ชีฝรั่ง
ไม่ชีลาว ชีลาวนี่ขึ้นที่ตามน้ำคลำ อยู่ศีรษะได้เยอะผักชีลาว ขึ้นตามน้ำคลำผักชีลาว อันนี้ผักชีขิว ผักชีลาวใบใบไอ้
ใบเลื่อย
อ่า
ใบเลื่อย
ผักชีลาวอยู่ในมันขึ้นน้ำคลำอ่ะถึงนะ
ผักชีใบเลื่อย
หอมเปรนะไม่ใช่หอมเปรนะมันมัน
ลุงตู่อยู่นี่ลุงตู่ลุงตู่อยู่นี่
ต้นเดียว
ไปของแม่ไม่เปลี่ยนครับท่านเยอะ
เอ่อไอ้นั่นเขาเรียกหอมเปร
หอมเปรและผักชีใบเลื่อย
อ่าผักชีใบเลื่อยหอมเปร ไอ้นี่ชีขิว
ชีขิว
เออชีขิว
ฉุนฉุน
อันนั้นผักตั้งโอเนี่ยนะ
ชีฝรั่งว่าเหมือนชีเนี่ยนะเหมือนผักชีแต่ว่าต้นมันใหญ่ ชีฝรั่ง
นี่ผักชีอยู่นี่ผักชีอ่ะ
ชีฝรั่งชีฝรั่งมันต้นเหมือนผักชีนี่แหละแต่มันใบก้อนใหญ่โตใหญ่ไงใบใบใหญ่ ก็เหมือนผักชีอ่ะ ไอ้นี่มันชีเขียว
ลุงตู่อยู่นี่ลุงตู่ลุงตู่
หายากเว้ยต้นน้อยเดียวไม่ไม่งอกไม่เงยเลย
ต้องไปของมันตับเลย
ไปทำอะไรกินได้
มีบักเลนฮะแถว
บักเลนบักเลน
แกงแกง แกงเรา
โอ้ยมันเยอะมันยากเนี่ย
แกงเผ็ด
แรงผักมัน
ในช่วงนี้ที่จะหายาก
เหรอ อ๋อพริกแพง
อ๋อมันปลูกพริกแพง
อ่าพริกแพงแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ พริกแพงเหรอ
พริกแพง
พริกแพงแล้วเหรอ
เล่เหลี่ยม
ก็จะแดงเลยนะคะทุ่งมะเขือเทศ
เออใช่
เมื่อเช้าเขาทำน้ำพริกมะเขือเทศบด
งูเงี้ยวครับ
เข้าใจว่า
มามา
มะเขือบดค่ะ
เหรอ
มะเขือบดเป็น
อ๋อ
สีแดงๆนั่นแหละค่ะ
มาทีหลัง
เป็นมะเขือเทศบด
เขาเรียกน้ำพริกหนุ่ม
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ
นึกนึกว่าเป็นเออใช่นึกว่าน้ำพริกอ่อง
ค่ะไม่ใช่
เออน้ำพริกอ่อง
อ๋อไม่รู้
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่ม
เหรอเออ
เละหมดแล้วเนี่ย
หมดอายุ
อยู่เห็นอยู่
หมดอายุไขแล้ว
อ่อนห้วยอะไรเนี่ย
หมดอายุไข ขอเธอเขียนมา จากเอ่อ
เขาชอบทำอาหารพิเศษแล้วก็ไม่บอกกันพวกเราก็เข้าใจกัน
ไปหา อันนี้หลายปีแล้วนะ
ขอเธอขอเพียงแต่เขียนมา
ลงไหมคะหรือว่า
ตอบจากตอบเธอทันใด ไปโน่นไปอีกไปดูอีกชมอีกโอ้ยชมสวนดีๆเลยไปเดินห้างสรรพสินค้า
ไปในนี้เย็นเลย
เนี่ยตอนนั้นมาไปอย่างเงี้ยตอนไปไปไปใบหอมอ่ะ เดี๋ยวนี้โอ้โหมันงามเป็นเมตรเลย
อันนี้หอมแบก
เนี่ย หอมแบกอ่าแล้วมันไม่โตเท่าหอมมันโน่นเหรอ
ไม่ค่ะนั่น
หอมใหญ่
นั่นหอมหัวใหญ่
กระเทียม
นี่มันต้องใส่นี่เอาไปใส่ปลาจอม
กระเทียม
เขือคืน ก็คืน
กระเทียมมันกระเทียมกระเทียมริมูนเนาะ
กระเทียมริมูนโน่น กระเทียมริมูนโน่น นี่ผักกาดอะไรเนี่ย กาดคิ้วเหรอ
นี่ลารามลงแล้วเนี่ยประเทศ
ผักกาดขาว
ผักกาดคิ้วผักกาดขาว
ผักกาดคิ้ว
โลปุ๋ย
ปุ๋ยเหม็น
เป็นถุง
ผักกาดคิ้วผักกาดขาวปุ๋ยเหม็น ไอ้ต้นนั้นน่ะมันไปอยู่นอกแปลงงามกว่าเพื่อน
อ๋อ
อยู่ในแปลงไม่งามมาอยู่นอกแปลงงามอ่ะ
ปุ๋ยมันไหลตกไป
ประกาศอิสระภาพหนึ่งต้น
ปุ๋ยมันไหลตก
โอ้ต้นมะเขือเทศยาวจะลงโยงเลย ยาวเป็นสูงเป็นเมตรสองเมตรเลย เอาตูดลงตูดลง
ตูดค่ะอย่าตูดค่ะ
ตูดลงตูดลง ตูดลงตูดลง นี่ไงเทียม ใช่ไหม เทียม อ่ากระเทียม เอาดองมาใส่สิ กระเทียมเอาดองมาใส่
ยอดจะได้ยอดเยี่ยม
อ่า
ยายกีตาร์
อ่า
ยายกีตาร์ดูแลหมดเลยเหรอเนี่ย
นี่กระเทียมเนี่ยเอาเอาดองมาใส่ดิ เอาดองมาใส่ กระเทียม
ข้าวเหรอ
สงสัยไม่ทนมั้งกระเทียมไม่ทนหรอก
กระเทียม เอาดองมาใส่ถ้าไม่เอาดองมาใส่เดี๋ยวมันเป็นโทนนะ แล้วอะไรเนี่ย สีขิวเหรอ สีขิว
เห็นไหมชีลาวนั่นก็เรียกลาว
ชีลาว
อ๋อ ตาที่ดูแล
ที่จริงหอมเป็นน่ะเขาเรียกว่าชีลาว
หอมเป็นชีฝรั่ง
ชีฝรั่งอีก
ชีไปเรื่อยชีฝรั่งหอมเป็น
โอ้ย กินกับลาบ
ครั้งสุดท้ายเรื่อย
ผักชี ที เอ็น เอ็น
อันนี้มันซีอันนี้มันไม่ใช่ชีซี
ฉันผักบุญ รถมีรถพ่วงดำได้ น่าจะดินปลูก
โอ้ยมีสองลูกก็จอ สามลูกไป
ชอบต้นดอกรัก
สองสามสองลูกสาม
แห้งแล้งมาก
สามลูก สามลูกโอจอ
หอบ
อะไรหอบฟางอะไร
ผลทองคำ
ผ
ลแกบ ผลทองคำครับ
เออไปไปด้วยแล้ว กระจายแล้วไปด้วย
ยาง
ต้นมะละกอแถวนี้เป็นอย่างนี้หมด
ไม่เหมือนทางโน้นเนาะโอ้ทางโน้นโอ้โหลุ่มร่ำลุ่มร่ำมันยุ่มมันยามไม่มีโหกระเจาะกระแจะ
น้ำขาดปุ๋ย
ไอ้นู่นมันยุ่มมันยามอันนี้กระเจาะกระแจะ
แสดงไม่มีไม่มีลงปุ๋ยลงปุ๋ย
นี่ลงปุ๋ยอยู่ข้าง
โอ้นี่ยุบเลย ยุบเลยนี่ตอนเนี้ย
นิดเดียว
ยุบเลยนี่นี่แหละเนี่ยแต่ละลูกแต่ละลูกต้มมันทั้งลูกเลยปอกเปลือกต้มเลยเนี่ย ต้มแกงทั้งลูกเลยเนี่ย
ดีเลยครับ
โอ้ ปอกเปลือกออกแล้วแกงทั้งลูกเลยเนี่ย
แกงแกงส้มเนี่ย
เออ
ยัดไส้
มะละกอที่สันติที่ผสมอะไรก็อย่างนี้หน่อย
ได้หาเป็นแว่นๆก็ได้
เป็นแว่นน่าจะคือกว่า ส่วนอลองมินก็เริ่มลงเยอะนะ ส่วนเนี้ยค่ะส่วนหน้าเนี่ย
โอ้ยบนภูนะอะไรนั่นต้นอะไร
กะเพราค่ะ
กะเพราเหรอโอ้ กะเพราเหรอโอ้ เอาไก่มา เอาไก่มา มีแต่กะเพราได้ไง มีแต่กะเพราได้ไงเอาไก่มา ไข่ดาวด้วย
พอดีนี้เขามีผึ้ง
เอาไก่มาก็ได้ไข่มาพร้อม เอาไก่ตัวเมีย จะได้ทั้งไก่ทั้งไข่
แต่นี้มีน้ำดี
เดี๋ยวเชื่อเขาแล้วเดี๋ยวบาปเป็นนั้นมากไม่ใช่บุญเลยนะ เอาไก่มาบาปเป็นนั้นมากข้อที่หนึ่ง
แกง
ไปลากคอมันมาแบบ
นั่นแหละคิดดูสิพระพุทธเจ้าจะบอกบาปแค่บริจาคสิเอาไก่มา แค่เนี่ยแค่นี้ก็บาปแล้ว
ถ้าสมมุติอยู่ในร้านอาหารแล้วเราไม่กินแล้วเรา
พอเลยไปจับมาข้อสองสุปมาลากมาบาปข้อที่สองก็เป็นป่า ไม่มีบุญเลย ข้อที่สี่สังฆาโอ้ข้อที่สามสังฆานี่ ข้อที่ห้าฆ่าเลย โอ้ข้อที่สี่ฆ่าเลย ข้อที่ห้าไปถวายพระพุทธเจ้าอีกโอ้ โอ้ ขนาดนี้นะพระพุทธเจ้าสอนไว้ขนาดนี้ว่านี่บาปเป็นมากไม่ใช่บุญเลยอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยขนาดทำอย่างเงี้ยบาปเป็นมากไม่ใช่บุญเลยก็ไปพูดทำไมถึงการไปฆ่าไปแกล้งไป กินมัน
ไม่ไม่เคยมีใครมาอธิบายแบบนี้
เอ้า
สูตรเนี้ย
มีอยู่
ไม่มีนะ
ไม่มีนะในชีวกสูตรโดยตรงเลย
ไม่มี
กำลังทำให้มัน ให้มันเชื่อมกัน ให้มันให้มันเชื่อมกันดู ดู มันยังพ่นยังไม่เก่ง
พ่นยังไม่เก่ง
พ่นยังไม่เก่งมันก็เลยกลายเป็น
มันไม่
โอ้ยแค่มาพ่นเฉย
ว่ามาซ่อม
มาซ่อมมาซอฟให้ให้มัน
ให้มันกลืนกัน
ให้มันเหลื่อม
ให้มันเหลื่อมกันให้มันเหลื่อม ไอ้ไอ้ผู้กันอธิบายกระบาลก็ง่ายไอ้นี่มันมัน มันยาก
มันเป็นสีเหลืองมันเป็นยาวแต่ว่ามันสีเขียวมันเป็นจุด
พอเพิ่งพ่นมันยังไม่ อย่าพ่นเติม ให้มันเป็นแผลให้มันเป็นผืน ให้มันยังไม่เป็นผืน
หัวมัน
อันนี้เป็นยอมยอม
เหมือนหัวมัน มันตัน
นะมันเป็นยอมยอม
ตั้งใจให้มันเหมือนเป็นเหมือนก้อนเมฆเหมือนอะไร เวลาเป็นลุง มันเป็นยุ่มๆนะครับมันไม่ได้ตรงแข็งทีเดียว มันเป็นจุดประยุกต์เนาะ
ละอองอากาศ
เป็นเหมือนละอองอากาศ
เนี่ยสีครามกันม่วงอ่ะ น้ำเงินมุครามม่วงครามขาวน้ำเงินม่วงม่วงอ่ะ
อ๋อมันก็เจเหลือง
ใช้ทาก็ไม่ได้นะ
ที่จริงครามมันน่าจะเบากว่าน้ำเงิน น้ำเงินมันน่าจะไปอยู่ข้างล่างของมันท่าครามมันน่าจะข้างบน เนี่ยอ่า นี่มันน้ำเงินเนี่ย
อันนี้สลับกัน
ม่วงครามน้ำเงินนี่ควรคือสลับสีควรสลับกัน
เราไปตามชื่อ
อันนี้มันโคบอลต์อันนี้มัน Prussian Prussian blue อันนี้มัน cobalt blue มันควรสลับขึ้น
ตามชื่อ ม่วงครามเงินเราไม่ได้ว่าน้ำเงินอยู่ใช่ไหม
อ่าก็น้ำเงินมันควรนี่มันเฉดมันไม่ไม่เหมือนเนี่ยเฉดมันไม่ไล่มาหาม่วงอ่ะ มันน้ำหนักมันไม่มา มันต้องเขียวแล้วก็ครามแล้วก็น้ำเงิน ม่วง
ม่วงครามน้ำเงิน
เขียวเหลืองเสร็จ
อันนี้สีม่วงก็เลยแทรกแดง
ครามมันอ่อน
มันจะได้กลมกลืนกับข้างบน
เนี่ยม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแดง
น้ำเงินกับเขียวนี่ใกล้กันแล้ว ถ้าทำอันนี้เข้มขึ้น แผ่นเนี้ย
ม่วงนี่มันเข้มกว่านี้ก็ได้ ม่วงไวโอเลต
กับอันนี้
ไอ้นี่มัน Prussian ไอ้นี่มัน purple
มันเลย
purple นะ
มันไม่ไล่
มันไปมันไปเป็น violet violet ต้องมาคล้ำกว่านี้หน่อย
ต้องดูระยะที่ถนน ต้องดูระยะถนน มือ
เหมือนกันนั่นแหละกูดูใกล้ดูไกลสีมันออกมาขนาดไหนก็ขนาด
มือมือพ่นพ่นไม่เก่ง
อ่ามือพ่นจะพ่นไม่เก่ง อ่า
มือปั้นใช่พ่น
เนี่ยถ้าเผื่อว่าพ่นไม่ได้ดีไม่ได้ผ่านขึ้นชั้นนะ สอบไม่ผ่านชั้น
โอ้โหยากนะพ่น ปรึกษา